ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง HEDA นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำการ spoil นะคะ แล้วก็บอกว่าใน patch ที่ สองจุดสอง เนี่ยนะคะ มีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะคะอ่ะเราไปเริ่มกันก่อนเลยนะคะ กับการอัปเดตเกมนะคะ อัปเดต patch ใหม่นะคะ เวอร์ชันใหม่นั่นเองนะคะอ่ะมีอะไรบ้างนั่นก็คือนะคะแผนที่ใหม่นะคะแผนที่ NUSA นั่นเองนะคะเป็นแผนที่ที่เล็กมากๆเท่าที่เกมเคยมีมานะคะขนาดหนึ่งคูณหนึ่งกิโลเมตรสามารถยิงแบบข้าม map ได้นะคะแล้วก็จบไวมากๆนะคะเขาบอกว่าจบประมาณ ห้า นาทีก็จบแล้วนะคะแล้วก็ในแผนที่อีลอนเกลนะคะจะมีในส่วนของที่จอดจักรยานนะคะที่เข้ามาเพิ่มเติมเนาะนะคะก็ใครหารถไม่เจอก็หาที่จอดจักรยานนี้ได้นะคะแล้วก็จะเป็นในหมวดที่รับ หมวดว่าโหมดนะคะโหมดฮาโลวีนนะคะมาในธีมฮาโลวีนนั่นเองนะคะที่จะถึงนี้เนาะนะคะแล้วก็ ของนะคะ รางวัลในส่วนของ rank การไต่ rank ซีซั่นใหม่นะคะเป็น cycle สามซีซั่นแปดแล้วนะคะก็ที่น่าสนใจก็จะเป็นในส่วนของ เอส เค เอส นะคะจะได้ในระดับ diamond นั่นเองนะคะแล้วก็ของมันไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะซีซั่นเนี้ยซีซั่นเนี่ยที่กำลังจะจบเนี่ยสวยกว่าอีกนะคะสำหรับเราเนาะนะคะส่วนตัวนะคะโอเค แล้วก็ แว่วๆว่าจะมีตัวละครใหม่อีกสองตัวนะคะใน patch สองจุดสอง ที่จะเข้ามาใหม่นั่นเองนะคะยังไงก็รอติดตามชมนะคะแล้วก็ส่วนตัวเกมเนี่ยเอ่อเขาปล่อยให้อัปเดตตั้งแต่วันที่สิบสามแล้วนะคะใครที่อัปเดตได้แล้วก็ยังไงมาพูดคุยกันเนาะนะคะก็เป็นประมาณนี้ในส่วนของ อัปเดตเวอร์ชันนะคะ สองจุดสอง patch สองจุดสอง ของเรานะคะเดี๋ยวยังไงเราก็จะมา spoil ต่อนะคะก็จะเป็นในส่วนของรถอัปเกรดนั่นเองนะคะเป็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับรถอัปเกรดคันนี้ อ่ะมาเริ่มที่คันแรกนะคะก็จะเป็นในส่วนของรถ ยู เอ ซี นะคะคันธรรมดาปกตินะคะแต่ว่ามี Kill Feed เหมือนกันนะคะก็คือ Animation Broadcast นั่นเองนะคะก็เป็น Kill Feed เวลาชนก็ขึ้น feed นะคะค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆเลย
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหาร้านเติม ยู ซี ราคาถูกกว่าเติมเอง เราขอแนะนำร้าน Golden Termgame ร้านเติมเกมราคาประหยัดและปลอดภัยแน่นอนนะคะ เพราะทางร้านเนี่ยใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี และชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะคะ โดยทางร้านนะคะมีบริการเติมทั้ง ยู ไอ ดี ไทย และ ยู ไอ ดี ต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย หากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักไปได้ที่ Facebook Fanpage Golden Termgame หรือ add ไลน์ไปที่ แอท Golden Termgame อย่าลืมแอดกันด้วยนะคะ ระวังจะหากันไม่เจอนะ
อ่ะในส่วนของคันต่อมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของคันนี้เลยนะคะ เป็นดำเอ่อดำเหลืองนะคะ ยู เอ ซี เหมือนกันเนาะนะคะ ก็มี Animation Broadcast เหมือนกัน เป็นรถรุ่นธรรมดานะคะ ไม่มีประกาศก่อเกิดหรือว่าเอ่อเป็นโดดร่ม แต่คันนี้น่าสนใจมากๆ ก็คือเป็นรุ่นท็อปนั่นเองนะคะ ก็คือแรแดงนะคะเอ่อสวยมากๆนะคะ สีออกเป็นสีแบบรุ้งเลื่อมๆนะคะ เหมือนฟลอยด์อะทุกคน แต่เป็นแบบออกโทนแบบชมพูชมพู เดี๋ยวเราจะต้องรอดูของจริงว่ามันจะยังไง แต่ทุกคนเห็นไหมคะว่ามัน ห้า ดี หมายถึงว่าถ้าเราให้เราเดาเนี่ย อาจจะหมายถึงว่าอีก ห้า วันเข้าก็ได้นับถอยหลังแบบ ดีเดย์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะ คันนี้มี Animation Broadcast นะคะ ก็สวยมากนะคะ ในส่วนของ Kill Feed เนาะนะคะ แล้วก็ <laughs> Kill Feed สวยมากจริงๆทุกคนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตอนเข้าล็อบบี้นะคะ แล้วก็มีประกาศก่อเกิดนะคะ แล้วก็สามารถที่จะโดดร่มลงมาอ่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของคูเป้นั่นเองนะคะ คูเป้คันนี้นะคะก็ เอ่อเป็นรุ่นอ่าลองไม่ได้ท็อปนะคะ มันจะเป็นคูเป้สองคันที่ไม่ได้ท็อปเนาะนะคะ ก็ เอ่อเป็นเขียวดำนะคะ ประมาณนี้เนาะนะคะ แล้วก็มี kill feed เหมือนกันเลยนะคะ มี kill feed เหมือนกันเวลาเราชนศัตรูนะคะ ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆนะคะ และเราคิดว่าถ้าเข้าเนี่ย เราก็น่าจะได้จัดอีกเหมือนกันนะคะอ่ะส่วนมานะคะจะเป็นในส่วนของอีกคันนึงนะคะ เป็นคันแดง แดงขาวประมาณนี้นะคะ ก็เฉยๆนะคะสำหรับเราคันธรรมดาคือเราเฉยๆมากนึกออกไหมแบบหรือเป็นเพราะว่าเรามีสีกาแล็กซี่อยู่แล้วก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะมี Animation Broadcast นะคะ มีทีมเอ่อตอนเข้าล็อบบี้ด้วยนะคะ team up ตอนเข้าล็อบบี้เนาะนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของอีกคันนึงนะคะ ก็โอเคแหละนะคะ มันก็ใช้ได้อยู่นะคะ ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นน่ะนะคะ แต่ว่าก็ Animation Broadcast ก็สวยอยู่นะคะ ในแบบมันคล้ายๆกับปืนห้าเลเวลนะคะ เป็นคล้ายๆกับปืนห้าเลเวลนะคะ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเมื่อมันมีตัวที่ไม่ได้ท็อปใช่ไหมคะ มันก็จะมีตัวที่เป็นตัวท็อปนั่นเองนะคะ ก็คือสวยมาก คือเราแบบโคตรเทใจไปเลยอะแบบไม่ไหวจริงๆเลยค่ะทุกคน แต่แบบไม่รู้จะหาตังค์ทันหรือเปล่านะคะ ก็เป็นตัวท็อปนะคะ มีประกาศก่อเกิดนะคะ มีเอ่อสามารถโดดร่มลงมาด้วยนะคะอ่าเหมือนกัน แล้วก็ kill feed ก็จะเหมือนกับตัวที่เป็นตัว ยู เอ ซี เลยนะคะ ก็ประมาณนี้รูปทรงของรถคูเป้คันนี้นะคะ ก็หวังว่าให้มันยืดออกไปยังไม่เข้าเร็วๆนี้นะคะ แต่น่าจะมาใน patch สองจุดสอง แน่ๆนะคะ มา มาใน patch นี้แน่ๆนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ คือสวยมาก ทุกคนดู อันนี้เป็นแอนิเมชัน broadcast นะคะ คือ kill feed สวยมากนะคะ แล้วก็อันนี้ตอน team up นะคะ ตอนหน้าล็อบบี้เนาะนะคะ แล้วก็ประกาศก่อเกิดเหมือนกันนะคะ แล้วก็โดดร่มได้เหมือนกัน ทีนี้ต่อมาอันนี้น่าสนใจมากๆนะคะ ก็คือเป็นในส่วนของ Star Call นะคะ เอ็ม เจ็ดหกสอง นะคะ เป็น level แปดนะคะ level แปด นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คือก็สวยแหละ บางคนก็อาจจะเอื่อมกับการที่เป็นแบบในแบบอวกาศธีมอวกาศเลื่อมๆใสๆแบบไหลๆนะคะ แต่ส่วนตัวเราเนี่ย เราชอบนะคะ ไม่รู้ทำไมเราคือเราชอบมากในส่วนของที่เป็นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่เราเอามาให้ดูเนี่ยคือกล่องศพมันสวยมากนะคะ สวยมาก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 นะคะ เป็นแบบกาแกนทัวร์ทุกคนนึกออกปะเป็นหลุมดำกาแกนทัวร์นึกออกไหม นะคะ คือเราชอบอยู่แล้ว แล้วก็นี่นะคะ เป็นโมเมนต์เกียรติยศคือสวยโคตรๆทุกคนแบบดูดิ เดี๋ยวทุกคนดู โอ้โห มันแบบ มันเกินคำว่าเกมแบบ เกมเอาตัวรอดอะทุกคนนึกออกปะ แล้วแบบเรายิ่งชอบเข้าไปใหญ่ เพราะมันแบบเป็นธีมอวกาศแบบเนี้ยนะคะ ดูเสียงน้ำจากน้ำเสียงเราก็ได้ แล้วก็อันนี้ที่เพิ่มมานะคะ ก็จะเป็นการดูปืนได้แล้วนะคะ ดูดิ อย่างเท่ทุกคน คือแบบ โอ้ ให้ตายเถอะ โจ๊กเกอร์คือชิดซ้ายอะ เออ นะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้เนาะนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ด้วยนะคะ กดไลค์ กด subscribe นะ บ๊ายบาย